สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขูสุคนนะคะพี่น้อง ผู้เขามาติดตามแล้ว หรือว่าผู้ยังบ่เขามาติดตามกะแม่ครัวกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา <coughs> ฝนตกสองมือสถานการณ์ รอแหละพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวอัดคลิปแล้วแม่ครัวสิไปอัดคันแท้เด้อจักสิแล้วง่ายบ่แล้วง่าย หาปองผู้ใดสิรับสมัคร อ่า มาอัดคันแท้ซอยแม่ครัวก็มาเด้อ <laughs> แม่ครัวอ่า ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อค่ะผู้คอมเมนต์เข้ามาบางครั้งแม่ครัวก็ยังบ่ทันมีเวลาตอบ เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็รายชื่อ ผู้ที่ ฝากมาเปิดดวงกับแม่ครัว จะให้อ่านลงไปให้ปู เปิดดวงให้ปูสี่ศูนย์ผู้ใดเปิดดวง ดวงไม่มี ดวงไม่ปัง เงินขาดกระเป๋า เราเรื่องดวงก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าขาดขาดเขินเขินไม่พอกินไม่พอใช้แต่ละเดือนแต่ละวัน ถ้าผู้ใดมาเปิดดวงกับปู ร้อยหนึ่งสิเหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์ที่บ่สำเร็จ ผู้เปิดดวงไปแล้ว ถืออ่ะโชคดีสามงวดสี่งวดซ้อนก็มีและเปิดแล้วเปิดอีกก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้กลับขึ้นมาเปิดกับแม่ครัวขอเดียนละเทียเพิ่นว่าผู้ลังคนกลับมาเปิดเดียนละเทีย เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอเดียนละเทียก็มีเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะเพิ่นเฮงเพิ่นปังเพิ่นก็อยากเปิดต่อเพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภมาเร็วๆหรือว่าได้หลายๆ อ่ะก็สาธุผู้เปิดไปแล้วเฮงปังร่ำรวยตอบแทนจังไดกะ อ่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้ร่ำรวยให้มีเงินมีทองเด้อ ผู้ค้าขายไงมือนะผู้มีลูกมีแฟนไปหาเงินต่างประเทศอยากเปิดดวงให้เงินเดือนเยอะอยากให้ปังอยาก อ่ะให้หาเงินมันๆกะโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า นี่คือเบอร์ติดต่อแม่ครัวได้ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกลุ่มดูหวยหวยหยังหวยทุกหวยในกลุ่มส่วนตัวของแม่ครัวเข้าฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้าฟรีบ่ได้เสียตังค์ ดูรัฐบาลไทยแม่ครัวจะลงให้ทุกเช้ารัฐบาลไทยในห้องของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มือจันทร์พุธศุกร์ก็สิมีลาว ฮานอยมีทุกวันแล้วก็มีอาจารย์อื่นๆอยู่ในหันพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะเขาเอิ่นว่าหาเงินรายวันเนาะค่ะพี่น้อง อืม ก็พ่อได้กินได้ใส่พ่อได้ซื้อปลาทูปูเข้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเข้าฟรีค่ะบ่มี อ่ารัฐบาลไทยมีให้เบิ่งทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยอยู่ในห้องของแม่ครัว ไว้พิจารณาจนกว่าใกล้มื้อหวยสิออกแล้วแม่ครัวก็ประกบคู่ให้ หรือกาตัวเลขดีๆเด็ดๆที่แม่ครัวบ่สามารถที่จะลงช่องได้แม่ครัวก็เอาไปลงกลุ่มได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้มีอีหยังแม่ครัวบ่ทันบอกตัว หลายคนรอพี่น้อง หลักหน่วยบน เข้ามาเท่าใดงวดแล้วเนาะ หลักสิบนี่ก็ยังยุกยุดย่อนย่อนอยู่ หลักหน่วยบน เดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฮู้ เก้างวดแล้วพี่น้อง ใจจดใจจ่ออ้าว แมงวัน ใจจดใจจอคือหยังนี่ย่าน เก่งปันใดกะหลุดเด้อพี่น้อง แมน เจ้าสิเก่งปันใด กะยังว่า หลุดถ้าเดินมาขนาดที่ว่า สี่หางวดแล้ว กะย่านย่านหลุดแต่ว่าบางครั้งก็บ่หลุดบางครั้งก็เดินยาวสิบกว่างวดบางสูตร แม่ครัวก็มีหลายสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแมงวันตัวนี้แหม่ สิได้อีหยังนอมื้อนี้ <laughs> แม่ครัวมีหลายสูตร <coughs> เดี๋ยวถ้าลงเบิดเบิดแล้วใกล้มือแม่ครัวสิมารวบรวมว่าสูตรนี้ เดินดีสูตรนี้ไปจังไดสูตรนี้หลักสิบสูตรนี้หลักหน่วยสูตรนี้อันนี้เป็นบนอันนี้เป็นล่างแม่ครัวสิมาแยกรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าของแม่ครัวนี่มีหลายสูตร บ่ท่านสามารถที่จะรวบรวมอ่าสูตรได้ยังเพราะว่ายังบ่ทันได้ลงเบิดถ้าลงเบิดแม่ครัวจะเอาจากส่วนของแม่ครัวนี่มารวบรวมกัน แล้วก็สิมาแยกบนแล้วก็สิมาแยกล่าง สิมาประกบคู่ให้พี่น้อง รอเบิ่งค่ะพี่น้องรอเบิ่งแม่ครัวสิเฮ็ด รอบนี้เพราะว่า อ่าหลายสูตรแล้ว บานนี้ ใกล้มือแม่ครัวสิเอามารวบรวมกันว่าของแม่ครัวลงให้เบิดทุกสูตรแล้วบานนี้สิมาแยกล่างมันก็สิมาแยกบน ให้พี่น้องหลักกะจับคู่ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไผเบิ่งซองแม่ครัวก็สิมีอ่าของแปลกๆที่ดีเด็ดๆมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับอาจารย์คือกันเพิ่นก็มาเรื่อยๆเพิ่นอยากเผยแผ่เพิ่นอยากเป็นเพิ่นอยากส่งบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ค่ะแม่ครัวก็เป็นสะพานบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮาเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางดีๆมาหลายๆอย่าง เอาไปเบิ่งนำกันบาดนี้รวมรัดตัดตอนละเด้หนัง หลักหน่วยบนหลายคนรอ เนาะค่ะพี่น้องเนาะรอว่าหลักหน่วยวันไหนแม่ครัวจะลงอ่ะลงมือนี่ค่ะเพราะว่าแม่ครัวบ่ได้ตอบคอมเมนต์คันตอบคอมเมนต์ก็สิบอกว่าลงมือนี่อยู่ อ่ะ อ่ะไปเบิ่งนำกันว่างวดที่แล้วเข้าจังใด งวดนี้สิมาจังใดเนาะค่ะพี่น้องจะเดินต่อหรือไม่ไปดูด้วยกันค่ะ สถิติ ที่ผ่านมา เป็นหน่วยมาตลอดบ่พี่น้องน่าจะเป็นเด้เนาะ แม่ครัวเบิ่งแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้างวด เก้างวดหลุดงวดหนึ่ง แม่ครัวเคยเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังบ่ว่า ถ้าห้างวด เป็นของเฮาสาม เป็นของเพิ่นสองเฮายังมีกำไร อันนี้เก้างวดเป็นของเพิ่นหนึ่ง เป็นของเฮาแปด กำไรเอเล่พี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่ง เดือนเก้า เอาวันที่หนึ่งสิกอย่อมันต้องเป็นกอย่อเด้อันนี้เนาะ กอย่อ หกเจ็ด สถิติผ่านมา เด่น แปดกับศูนย์เข่าแปดเก้าแปดหลักหน่วย วันที่สองพฤษภาหกกับแปดเข่าที่หนึ่งหนึ่งหก วันที่สิบหกพฤษภา ศูนย์กับสองเข่าที่เก้าศูนย์ หนึ่งมิถุนาหนึ่งกับสามเข่าที่เก้าสามสิบหกมิถุนา สี่กับหกเข่าที่ศูนย์สี่ หนึ่งกรกฎาสามกับห้าเข่าที่ศูนย์สามสิบหกกรกฎาคม หกกับแปดเข้าที่สามหก มาผิดมองใดพี่น้องมาผิดหนึ่งสิงหา ได้เจ็ดกับเก้าหลุด หลุดงวดหนึ่งแล้วพี่น้องนี่หลุดหลุดเฮาว่าหลุดเด้ หลุดก็ว่าหลุดเดินก็ว่าเดิน บ่ว่าหกเป็นเก้าเก้าเป็นแปดบ่ว่าแปดเป็นสามเด้อแม่ครัวนี่หลุดคือหลุด ขาดคือขาด สิบหกสิงหาห้ากับเจ็ดเข้าที่หกเจ็ด เดินดีอยู่ดิเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีอยู่ สูตรนี่ พี่น้องก็คอมเมนต์ขอเขามาหลาย รอบนี้ จะเดินต่อหรือไม่ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง หนึ่งกันยาหน่วยบน หกกับแปด เดินมา เก้างวดหลุดหนึ่งงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบเลยเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่น งวดนี้เป็นงวดที่สิบ หลักหน่วยบนแม่ครัวพารวยจะเดินต่อหรือไม่ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้เก้า โอ้ได้หกกับแปดเด้อพี่น้องเด้อ ได้หกกับแปดอ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับ หลักหน่วยบนแม่ครัวพารวยอ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจขอบบุญขอบคุณผู้กดติดตามขอบคุณผู้กดกระดิ่งขอบคุณผู้กดหัวใจ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ